กานต์วิภากรถือปืนร่ายแคปชั่นเดือดเทียบลูกสาวกับแฟนน้องเสือ เป็นประเด็นที่โลกออนไลน์ต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นของแฟนน้องเสือ กับครอบครัวน้องเสือเมื่อทางด้านไอจีเสกโลโซออกมาเคลื่อนไหวชะแฟนน้องเสือ ต่อมาทางด้านน้องเสือออกมาคอมเมนต์ว่าไม่ใช่เลยทำแบบนี้ได้ไง ในขณะที่แฟนสาวน้องเสือโพสต์สตอรี่ไอจีว่าสิ่งที่บุคคลที่3ได้กล่าวหาไม่เป็นความจริง ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของกานต์วิภากรได้ออกมาเคลื่อนไหวเองโยงประเด็นข้างต้น โดยเริ่มต้นที่โพสต์คลิปลูกสาวน้องลอนดอนพร้อมระบุข้อความว่าเจ้าหญิงน้อยของแม่หนูดูแพง มีคุณค่าสวยงามตามวัยแม่จะดูแลหนูเองไม่ให้อีดรีมเด็กไซไลน์มาฉุดให้หนูตกต่ำแน่นอนดูยังไงก็ต่ำเด็กเสียเสอะมาเล่นของสูงแหมสร้างโปรไฟล์ฮ่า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 สังเวชจริงๆ ต่อมาโพสต์ภาพถือปืนพร้อมระบุข้อความว่าฉันก็คงไม่ขอให้เธอกอดเพราะรู้ดีว่ามันฝืนใจ และฉันคงไม่ขอร้องอะไรเพราะใจเธอคงไม่มีจากกันตรงนี้จบกันตรงนี้ไม่มีอะไรรบกวนใจกันจากกันตรงนี้ ไม่ต้องห่วงฉันช่วยทิ้งฉันไว้คนเดียวงานนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียว